ต้นหนาวทำอะไรลูก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ วันนี้ก็พา เด็กๆออกมายืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย ยาม บ่ายๆนะคะ วันนี้อันนี้ต้นหนาว พี่จูไปเดินตรงไหนพี่จู อันนี้แม่ดาว พี่ปุ๊กลุก แล้วก็แม่มีนา ตอนนี้เล็ม กินหญ้า เอ๋ ไหนพี่จูอยู่ไหนลูก สวัสดีครับหน่อยเร็ว ทำไมหน้ามอมอย่างนี้เนี่ย อันไหนพี่จูหนูอยู่ไหนลูก พี่จูหนูอยู่ไหน โอ้ย นี่วันนี้ปล่อยมาเดินเล่นนะคะ รับแสงแดด
เออ ฮะ ตรงไหน
ไปโดนอะไร อาหนู อาหนูทำอะไรลูก อุ้ยอุ้ยไหนไหนทำอะไร
ฮะไม่มีไม่มี เอาหน้าดมดมแก้มนี้ เอาหน้าดมดมแก้มนี้
จ้าเอลูก พี่จู พี่จูเล่นอะไรฮะ พี่จูเล่นอะไรเนี่ย ต้นหนาว เอาเอาเอาค่อยๆ
ป่าเยอะ ไม่เดี๋ยวนี้ตรงทหารทานเพลินมัน
โอ้ย อาบน้ำแล้ว ปุ๊ก ปุ๊กลุก ปุ๊กลุกดูน้องเหรอลูกอ๋อพี่ปุ๊กดูน้อง พี่ปุ๊กดูน้องจู ฮะ อะไรนะพี่ปุ๊ก อืม อะไรแม่ว่า เหรอ เออ บ่นอะไรเนาะ พี่ปุ๊กบ่นอะไรเนี่ย ยบ <laughs> มามัมนมอีก มามัมนม อร่อยไหม <laughs> มาถึงก็ซนกับเพื่อนต้นหนาว ดูผล ต้นหนาว ต้นหนาวทำอะไรเนี่ย น้องพี่จู ดื้อกว่าเพื่อนนะ โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม้ไผ่บาดเลยวะ วะ มันจะบาดเอานะ อ๋ออ๋อ